มันเป็นเรื่องบ้ามากๆ ถ้าจะมีใครมาบอกกับคุณว่า เขากำลังจะสร้างตึกที่สูงสุดในโลก ที่จะแขวนไว้บนดาวเคราะห์น้อย มันเป็นเรื่องที่บ้าระห่ำจริงๆ ที่ทำแบบนี้ แต่วันนี้มันมีคนคิดแล้วครับ มาดูกันดีกว่าครับ ว่าเขาจะทำกันยังไง และน่าสนใจแค่ไหน ลืมพวกโครงการสร้างตึกสูงสุดในโลกทั้งหลายไปได้เลย เพราะสถาปนิกนิวยอร์กมีไอเดียแขวนอาคารลงมาจากนอกโลกเลยครับ เทคโนโลยีการออกแบบก้าวล้ำไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบัน เรามีตึกระฟ้าที่ถูกพัฒนาเป็นสวนสร้างออกซิเจน ให้แก่เมืองที่ปกคลุมด้วยมลพิษอย่างจีน มีแผนสร้างเมืองลอยน้ำกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ใช้รับมือกับน้ำท่วมในอนาคต แต่ไอเดียทั้งหมดนี้จะกลายเป็นโรงเรียนอนุบาลไปเลยครับ เมื่อเทียบกับไอเดียจากสถาปนิกชาวนิวยอร์กโดยการสร้างตึกระฟ้าแห่งใหม่ อาคารแห่งอนาคตที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุด ซึ่งไม่ใช่เพราะความยาวของอาคาร แต่เป็นเพราะตำแหน่งที่ตั้งต่างหาก เนื่องจากอาคารของเขาจะถูกแขวนอยู่บนดาวเคราะห์น้อยบนอวกาศ บริษัทในนิวยอร์กของสหรัฐ เผยแนวคิดสุดล้ำ สร้างตึกที่สูงสุดในโลก โดยใช้เคเบิลผูกกับตัวอาคารเข้ากับดาวเคราะห์น้อย ที่โคจรอยู่สูงกว่าพื้นโลกกว่า 50,000 กิโลเมตร บริษัท Cloud Architecture Office ซึ่งดำเนินธุรกิจออกแบบในนครนิวยอร์กของสหรัฐ ตั้งชื่อตึกสุดล้ำนี้ว่า Analemma โดยจุดที่ถูกเลือกให้ใช้ในการก่อสร้างก็คือ บริเวณอาคารเบิร์จคาลิฟา ตึกที่สูงสุดในโลกของนครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ข้อมูลจากเว็บไซต์ระบุว่า ตัวอาคารดังกล่าวจะถูกยึดไว้กับดาวเคราะห์น้อยที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลก บนความสูงกว่า 50,000 กิโลเมตร ด้วยสายเคเบิลที่แข็งแรงมากๆ ดาวเคราะห์น้อยจะยังโคจรไปรอบๆโลกเช่นเดิม โดยพาเอาอาคารของ Analemma Tower เคลื่อนตัวผ่านซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ไปด้วย ซึ่งเมื่อครบรอบ 24 ชั่วโมง ตัวอาคารก็จะเคลื่อนตัวกลับมายังจุดเริ่มต้นเหมือนเดิม ส่วนสาเหตุที่ต้องสร้างตึกในลักษณะนี้ เพราะผู้ออกแบบต้องการตอบสนองความต้องการของผู้ที่อยากอยู่ในอาคารที่มีความสูงเกินปกติ และมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าอาคารแบบเดิมๆ โดยผู้ออกแบบเชื่อว่านอกจากจะเป็นตึกที่สูงสุดในโลกแล้ว ราคาเข้าพักของตึกอนาเลมมาน่าจะสูงสุดในโลกด้วย โดยราคาต่อตารางฟุตน่าจะขึ้นอยู่กับระดับความสูงจากพื้นดิน สำหรับรายละเอียดของการออกแบบ สถาปนิกให้ข้อมูลว่า ตัวอาคารจะมีลักษณะเป็นเมืองลอยตัวที่แบ่งออกเป็นสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์อาหาร แหล่งช้อปปิ้ง พื้นที่บันเทิง ไปจนถึงออฟฟิศ สวนลอยฟ้า และที่พักอาศัย ตัวอาคารจะใช้ระบบพลังงานหมุนเวียน และพลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นหลัก ซึ่งด้วยความที่อาคารดังกล่าวนั้นลอยตัวอยู่ใกล้กับเมฆมาก ทำให้สามารถกรองน้ำจากเมฆฝนมาใช้ในอาคารได้ แน่นอนว่าไอเดียสุดอัจฉริยะนี้ที่ค่อนไปทางบ้ามากๆ มาพร้อมกับคำถามมากมายตามมา ซึ่งคุณผู้ชมเองเมื่อชมมาถึงตอนนี้ก็คงมีเช่นกันไม่ว่าจะเป็น หากผู้คนต้องเดินทางเข้าอาคาร พวกเขาจะทำอย่างไร หรือหากอาคารเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพอากาศ จะรับประกันความปลอดภัยได้อย่างไร รวมไปถึงคำถามสำคัญๆอย่างแน่ใจได้อย่างไร ว่าดาวเคราะห์น้อยจะยังโคจรรอบโลกตลอดเวลา ไม่พาอาคารออกนอกวงโคจร ตลอดจนตกลงมายังโลก ยังไม่นับรวมถึงความเปลี่ยนแปลงของความกดอากาศ ปริมาณออกซิเจน และอุณหภูมิ ซึ่งเหล่านี้ยังต้องติดตามกันต่อไปว่าไอเดียโครงการสุดล้ำสมัยนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ และนี่คือทั้งหมดของบริษัทในสหรัฐกำลังสร้างตึกแขวนกับดาวเคราะห์น้อย ท่านเพื่อนชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ